เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับปี 93 เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆครับสวยๆเดิมๆบางๆสีเดิมโรงงานครับ เครื่อง 1,300 ซีซีลูกหัวฉีดประหยัดสุดๆเลยเกียร์ธรรมดาด้วย ภาษี 68 ครับใช้กันยาวๆยันปีหน้าเบาะหนัง แม็ก CE 28 หล่อๆครับ แม็กหล่อๆยางดอกหนาๆใช้อีกยาวๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีไมค์เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาถูกๆ 29,000 บาทเท่านั้นครับ ภายในเป็นเบาะหนัง ฟูๆเลยไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุน บอดี้ด้านหลังครับเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก ห้องโดยสารสะอาด ข้างหน้าข้างหลังนะครับมีแผงซาวด้วย 29,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่าคุ้มราคาครับเอาไปขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบายๆสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ